ครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์จอบใหญ่นะครับพิมพ์สองชายเหมือนกัน นะครับ แต่ว่า องค์นี้ผสม แร่เหล็กน้ำพีนะครับนี่ นะครับผสมแร่เหล็กน้ำพีนะเราจะเห็นอยู่นะครับเนี่ยปูดๆขึ้นมาเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญเหมือนเดิมครับเราดูความเก่านะครับดูเชิงช่างนะครับดูพิมพ์นะครับ พิมพ์ก็ส่วนหนึ่งนะครับนี้ส่วนที่ถูกต้องเนี่ยเราก็ต้องดูความเป็นธรรมชาติเช่นดูเม็ดไข่ปลานะครับ เนี่ยมันครึ่งวงกลมเลยนะ ของเก๊มันจะบิดเบี้ยวนะครับตื้นเบอร์นะครับเพราะว่าถอดไปนะมันจะกลมนูนนะครับคิ้วโก่งตาคมจมูกโด่งปากงุ้มคางงอนคอลึก เนี่ยแล้วจำพิมพ์จำเอกลักษณ์ของพิมพ์นะครับข้อศอก นะครับจุดที่ลึกก็ต้องลึกนะครับเนี่ยเชิงช่างต่างๆ สังเกตริ้วจีวรตรงนี้นะครับ3เส้นนี้นะจะมีความคมนะไม่ว่าจะ สึกยังไงนะเพราะมันจุดที่ต่ำเห็นไหมครับเนี่ย พระคนละ